สามอาหารเช้ายอดฮิตทานปุ๊บน้ำตาลสูงปั๊บเป็นเมนูโปรดของใครกันบ้างไปดูกันค่ะเมนูแรกข้าวเหนียวหมูปิ้งยิ่งทานยิ่งน้ำตาลพุ่งข้าวเหนียวรู้กันค่าดัชนีน้ำตาลสูงปรี๊ดและร่างกายสามารถเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลได้เร็วมากค่ะและหมูปิ้งดูเหมือนจะเป็นโปรตีนแต่หมูปิ้งส่วนใหญ่มักมาหวานเผลอๆน้ำตาลไขมันเยอะกว่าโปรตีนซะอีกค่ะเมนูถัดไปปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ในน้ำเต้าหู้หนึ่งแก้วดูเหมือนจะได้โปรตีนเยอะแต่ถ้าใครกินน้ำเต้าหู้หวานระวังน้ำตาลด้วยนะจ๊ะส่วนปาท่องโก๋มันคือแป้งที่ทอดอยู่ในน้ำมันร้อนๆร่างกายได้ทั้งคาร์โบไฮเดรตและไขมันที่อันตรายซึ่งปาท่องโก๋สามารถทำให้น้ำตาลพุ่งขึ้นสูงได้มากเพราะว่าปาท่องโก๋ทำจากแป้งนะคะซึ่งแป้งตัวนี้มีค่าดัชนีน้ำตาลสูงถึงแปดสิบห้าเลยค่ะเป็นสาเหตุให้ทานปุ๊บน้ำตาลพุ่งปั๊บเท่านั้นไม่พอทานกันกี่ตัวถึงจะพอคะเมนูต่อไปโจ๊กค่ะถ้าเราทานโจ๊กเราจะได้สารอาหารครบถ้วนมาดูกันโจ๊กหนึ่งถ้วยได้คาร์โบไฮเดรตจากข้าวและได้โปรตีนจากหมูสับไข่หมูในโจ๊กหนึ่งชามมีประมาณห้าก้อนถึงหกก้อนซึ่งหมูเด้งๆนั้นน่ะคือเนื้อหมูบวกมันถ้าเราทานโจ๊กหนึ่งชามเราจะได้รับคาร์โบไฮเดรตจากแป้งที่สูงโปรตีนนิดหน่อยและไขมันจากหมูค่ะก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงเช่นเดียวกันซึ่งการที่น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงผลที่ตามมาก็คืออ่อนเพลียและง่วงนอนหรืออยากกินอย่างอื่นเพิ่มใครทานเมนูไหนเป็นมื้อเช้ากันบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะกดติดตามช่องบุ๋มไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลสุขภาพดีๆบาย